จริงๆต้องบอกว่าเราไปเที่ยวกับทางเพื่อนๆค่ะแต่ก็โชคดีที่พี่ย่าอยู่ออสโลพอดีแล้วก็ดีใจมากค่ะพี่ย่าชวนไปทานข้าว
เพราะว่าคนเห็นภาพแล้วก็แบบเอ้ยน่ารักจังเลย moment สองซุปตาสาว
ใช่
จริงๆไม่ใช่แค่พวกหนูค่ะจริงๆก็มีแม่ปลามีพี่แคทด้วยแล้วก็มีของเฟิร์นก็จะเป็นทีมช่างแล้วก็เพื่อนๆคือ บ้านนี้น่ารักมากๆค่ะก็อบอุ่นเป็นครั้งแรกที่เฟิร์นกับเพื่อนๆได้ทานอาหารนอร์เวย์ครั้งแรกเลยค่ะ
เป็นยังไงคะอาหารนอร์เวย์
อร่อยค่ะเป็นเหมือนหมูสามชั้นกรอบๆซึ่งหนูก็เรียกชื่อไม่ถูกแต่อร่อยจริงๆ
เออ
อันนั้นเป็นครั้งแรกใช่ไหมที่ไปเจอยาย่าที่บ้านที่นอร์เวย์
ครั้งแรกเลยค่ะที่เจอที่ต่างประเทศที่ออสโล
เห็นเขียนขอบคุณพี่ย่าว่าแบบดูแลดีมาก
ดีจริงๆค่ะเป็นเรารับประทานอาหารบ้านเขาเต็มที่มากค่ะ <laughs> ทั้งอาหารนอร์เวย์และขนมจีนนะคะบ้านเราก็คือไม่มีความเกรงใจค่ะบอกเลยว่าหิวค่ะทานค่ะทุกอย่างค่ะ
คุณพ่อก็น่ารัก
น่าเอาไม่ได้เจอคุณพ่อค่ะเพราะเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่สวยมากๆค่ะของพี่ยา
ยาย่าชวนไปเที่ยวที่ไหนเพิ่มเติมไหม
คุณแม่ชวนไปบ้านเขาใหญ่ค่ะ
อ่ะจากออสโลไปเขาใหญ่
อีกหลังนะที่เขากำลังสร้างสวยๆอะค่ะที่มีต้น olive เยอะๆอะไรเงี้ยก็ถ้ามีโอกาสก็อยากไปค่ะ
ค่ะพี่เฟิร์นได้ถามแบบงานตรงงานแต่งพี่ย่าไหมแบบเผื่อเขาชวนอะไรเงี้ยเออ
ไม่กล้าถามเลยค่ะไปนั่งกินข้าวบ้านเขาก็เกรงใจจะแย่แล้วค่ะจริงๆแล้วก็
แสดงว่าตอนนี้เราก็เป็นคนพิเศษของยาย่าคนหนึ่งแล้วนะชวนไปบ้านทั้งสองที่แล้ว
เขาชวนไปกินข้าวเราทวงเป็นคนพิเศษได้เลยเหรอคะ
ได้เลย
ไม่ค่ะ
ไปบ้านทั้งสองที่นะ
โอ้ดีใจค่ะดีใจ
แต่ว่าถ้าเขาชวนก็ไปเนาะงานแต่ง
ถ้าเขาชวนก็ยินดีอย่างยิ่งค่ะ
แล้วมีแผนจะไปเที่ยวไหนกันอีกไหมสองสาว
แผนทำงานก่อนค่ะตอนนี้เที่ยวนานไปแล้วค่ะต้องกลับมาทำงาน
เออค่ะอีกอันหนึงก็ช่วงงานแต่งน้องไม้เนาะเออ
น้องไมค์
น้องไม้
อ่ะ
จอยมากใช่ไหม
จอยมากปวดหลังเลยค่ะตูปาตูเป๋คือรับปากน้องสาวไว้คือวันแรกน้องสาวอยากทำเป็นคอนเสิร์ตแล้วบอกว่าพี่สาวน้องอยากให้สนุกที่สุด
เออ ค่ะ
พวกหนูสนุกตั้งแต่เพลงช้าเลยค่ะนำไปเลยค่ะ
เหมือนแขกสนุกกว่าเจ้าสาวน่ะ
สนุกเกินแขกค่ะ
แล้ววันนั้นยังไงคะเต็มที่เลย
เต็มที่เลยค่ะ
ไม่เหลือความสวยของความเป็นนางเอกซุปตาเลย
ไม่เหลือเลยค่ะไม่รู้กลับบ้านยังไงทำอะไรตื่นมาปวดตัวมาก
เอ๊ะมันจากอะไรนะการเปิดตัวเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะ
นั่นน่ะสิคะสวยแพ้อาหาร
แล้วไม่แย่งช่อดอกไม้กับเขาบ้างนะ
เขินนะสิ
เอาเหรอ
โอ้ไปแบบว่าเอาไปก็ไม่รู้จะแต่งกับใคร
อุ้ย
ว้ายดังมากนะคะตรงนั้นเกินไปนะคะ
จริงๆวันนั้นเราไม่ได้อยากไปแย่งให้แบบมี moment น่ารักน่ารักในงานอย่างนี้
สีสันอะไรอย่างงี้
จริงๆตัดสินใจแรกอยากแย่งเลยค่ะ
หรอ
เออ
แต่พอกำลังลอยมาคิดในใจอ้าว ไม่มีแฟนก็เลยวิ่งหนีแทนค่ะ
เอาในงานไม่พบปะผู้คนเหรอคะในงานพบปะ
ผู้จัดการหนูบอกว่าในงานหนูเหมือนกุ้งตัวเล็กที่โดนบีบมะนาวใส่ค่ะ
ทำไมอะ
อย่างเงี้ยตลอดเวลาหนูก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะไม่ค่อยได้เห็นหน้าใครเลยเหมือนเห็นพื้นเห็นเพลงอยู่แค่นี้ค่ะ
เอาเหรอไม่พบปะชายหนุ่มอะไรเลยเหรอ
เขาอาจจะแบบกลัวเรานะคะในส่วนนั้น
เพราะว่านั้นดีดมากเหรอดีดหนัก
สนุกมากจริงๆค่ะจริงคือน้องเขามีประมาณ10กว่าวงเนาะพวกหนูเต้นตั้งแต่วงแรกแล้วไม่ได้เงยหน้าขึ้นมาจากพื้นอีกเลยอะค่ะ
เราเห็นสภาพตัวเอง
เห็น TikTok นิดนึงค่ะรีบปิดเลยเพราะว่า
ก็คือรับไม่ได้รับตัวเองไม่ได้
เขินอายเล็กน้อยค่ะ
จริงๆจำตัวเองได้ไหมพอดูคลิปแล้วอะ
ไม่คุ้นนะคะหนูคิดว่าหนูโดนใส่ร้ายใช่
ไม่คุ้นคนนี้เลยเอ๊ะใครอย่างนี้หรือปะ
ใส่ร้ายค่ะ
หนูคิดว่าเป็นภาพตัดต่อไหม
พี่จ้า
เป็นไปได้นะคะ AI ค่ะแต่เป็น AI ที่ตื่นมาปวดหลังมากนะคะ
พี่จ้าเห็นบอกว่าพี่จ้าจะชวนไปเข้าวงอยู่ละเห็น step ละ
ได้ค่ะยินดีอย่างยิ่ง
อ้าว
อ๋อ พูดไป
พูดไป
ไปจริงเด้อ
ไหวเหรอ
คือเฝ้ารอมากวงจ้าหรือยังวงจ้าหรือยังอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วยังไงได้อิ่มอกอิ่มใจไหมคะ
อิ่มใจมากค่ะ ทั้ง 2 วันเลยเพราะว่าของงานน้องจัด2
เอ๊ะงาน
วันก็จะมีที่โรงแรมแล้วก็อีกวันคือเขาใหญ่ค่ะเขาใหญ่ก็จะเป็นซึ้งๆอะไรเงี้ยก็ดีใจที่ได้เห็นแบบเส้นทางความรักน้องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วเป็นไงเราอยู่ใน moment แบบเนี้ยมีความรู้สึกแบบเอ้ยอยากใส่ชุดเจ้าสาวบ้างจังเลยมีบ้างไหมอะเฟิร์น
จริงๆรู้ตัวเลยว่าชอบดนตรีสดจริงๆค่ะ
ชอบทางนี้มากกว่า
ชอบทางนี้จริงๆค่ะ
เดี๋ยว
เฟิร์น
คืออยากให้ทุกคนรอบตัวแต่งงานวันเว้นวันแล้วก็เป็นดนตรีสดเป็นวงอะไรเงี้ยหนูยอมรับว่าหนูจะทำให้ดีที่สุดเลย
ส่วนใหญ่เขาจะมี moment อยากเป็นเจ้าสาวบ้างนะที่ได้แบบเออ
เออชุดสวยๆเนาะ after party ไปก่อน
ชุดสวยๆอย่างนี้นะ
อยากเต้นค่ะยอมรับใช่คือหลังรถก็เตรียมทุกอย่างไว้พร้อมเป็นในส่วนของผ้าใบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากเต้นอย่างเดียว
แสดงว่าเราอยากเป็นแขก
อยากโอ้อยากเป็นแขกค่ะไม่กล้าหรอกมายังไม่กล้ารับเลยดูสิ
แล้ว แสดงว่า สถานะเจ้าสาวยังไม่พร้อมตอนนี้
หามันไม่ได้หาได้ง่ายๆนะ
โอ้ยเฟิร์นเอ้ยสวยขนาดนี้ต้องจะเหลือเหรอ
จริง
สาธุค่ะ
สวยขนาดนี้ซุปตาขนาดนี้
งานแต่งที่ใด เป็นได้แค่แขกรับเชิญครับผมขอบคุณครับ
อ่ะเราก็โสดโสดมาไม่เหงาเนาะ
ไม่เหงาเลยค่ะ
ถามจนเบื่อแล้วว่า
ใช่เข้าใจตอบเบื่อเหมือนกัน โอ
ไม่อ้ยากให้มีแฟนอ่ะเพื่อนก็เชียร์แหละ
เข้าใจ ไม่มีเลยค่ะ
คนน่ารักต้องมีแฟนเนาะ
ใช่ไหมคะ
สิ่งที่ได้ไปต่อ
ไม่ใช่เราได้ไปต่อเลย
ในปีนี้ สิ่งที่ได้ไปต่อในปี 2026 ของใบเฟิร์นคืออะไรโสดอีกโสดไปอีก
ดนตรีสดค่ะ งาน แล้วก็โสดแล้วก็งานแต่งเพื่อนอะไรเงี้ยโอเค
โสดไปต่อไป
happy มากค่ะ
โอ้อะ คนต่อไปที่จะต้องไปงานแต่งใครนะเท่าที่เขาบอกได้นะ
เพื่อนหมดแล้วค่ะ
พี่
อุ้ยไม่กล้า
เออเออตามนั้น
ไว้ถ้ามีโอกาสได้ไปก็ดีใจค่ะ
ค่ะ
หรือเป็นเพราะว่าเรา lucky in game อยู่ตอนเนี้ยความรักก็เลยอาจจะต้องแบบรอก่อน
หรอคะ
ค่ะใช่
ใช่ค่ะ หรอคะ
ไปพร้อมกันได้ไหม
ไปพร้อมกันได้ไหมคะเออ
อ๋อแสดงว่า
อาจจะไม่ได้เนาะหลักฐานเห็นอยู่ทนโท
นี่
แต่ว่าเราอยากทั้ง lucky in game lucky in love ไหม
ก็อยากค่ะถ้ามีโอกาสแต่ว่าก็ถ้าตอนนี้ งานกำลังโอเคก็โอเคค่ะไปตามนั้นเรื่อย
แล้วตอนนี้ถ้าดูจากงานเรานี่ก็คือแบบ ฮอตอะเธอ
ๆใช่ค่ะงานค้างเยอะค่ะช่วงนี้ต้องกลับมาถ่ายให้ครบค่ะ
อ่ะเฟิร์นสวยขึ้นเออสวยขึ้นอะไร
อัปเดตแรงเงา
จริงไหม
เงากันนะเอออะไร
อ่ะ
ตอนนี้ถึงไหนแล้วคะอัปเดตถ่าย
ไม่มีอะไรอัปเดตเลยค่ะ
เอา
ยังเลยค่ะคือต้องเป็น ถ่ายจะได้ประมาณกลางปีอะค่ะตอนนี้ก็ยังเป็นแบบ มีเตรียมแบบไพลอตคร่าวๆอะไรอย่างนี้ค่ะ <laughs> พูดไปแล้ว
เขาไม่พูดใช่ไหม
เขาก็ไม่ได้พูดอะไรนะเขายังไม่พูดด้วยเลยอะค่ะตอนนี้
แสดงว่าตอนนี้ยังเรื่องของนักแสดงด้วยหรือเปล่าคะที่ยังวางตัวอาจจะยังไม่ครบทุกคน
วางครบหมดแล้ว
เออวางครบหมดแล้วค่ะ
แต่มันเป็นความลับไหมคะเนี่ยสรุปความลับ
ก็ไม่เขาไม่ได้บอกอะไรหนูเลยอะค่ะมันยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้าค่ะ
อ่าเราก็พูด อ๋อก็พูดไปเขายังไม่ว่า
ยังไม่มีข้อมูลให้พูดดีกว่าค่ะใช่
อ๋อ
ยัง
ก็เจบอกว่าบางทีให้มา
ไม่มีใครคุยด้วย
ยัง
ถามเฟิร์นบ้างอะไรบ้างอ่ะ
มันไม่ช่วยหนูเลยเหรอคะคนนั้น
อ้าวเหรอเออเขาบอกให้มาถามเฟิร์นหน่อยอะไรหน่อย
ใช่เออมันโอน
ก็คือเฟิร์นว่าตอนนี้มันกำลังเตรียมบทให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ไปถ่ายอีกทีกลางปีเพราะตอนนี้เฟิร์นก็มีโปรเจกต์ที่เฟิร์นทำอยู่ค่ะใช่
เออ
แล้วอย่างตอนเนี้ย
ฝาแฝด
บัตรไอ้บทนบนภา
บัตรอะ
<laughs> นบนภาที่หลายๆคนก็ยังรออยู่เอ้ยตกลงจะเป็นใครตอนนี้มีออกมาสอง choice คือกบสุวนันท์กับ เบนซ์พรชิตา
อีเวนต์โอ
ตอนนี้สรุปเคาะหรือยังคะว่าเป็นใคร
หนูเคาะไม่ได้ไง <laughs> หนูไม่มีสิทธิ์พูดเลยค่ะก็เดี๋ยวรอทาง Official เขาจัดการดีกว่าค่ะใช่
อ๋อแสดงว่ายังเป็น ความลับอยู่
เป็นใครเราก็พร้อมฟาดฟันเนาะ
เอาฟาด
ได้หมด
โอ้ดีมันตาแล้วเธอ
แล้วน้องนกใครจะเป็นน้องนกเอาพี่พอได้ไหมคะ
ก็นพนภายังตอบไม่ได้ถามถึงน้อง
มีไหมนกอยู่แถวนี้ไหม
อ่ะเป็นหนูนี่แหละไปก่อนเออมันนี่หนูตาม
ค่ะ
อาจจะหนูสวยขึ้นนะผอมผอม
ไม่จริงหรอก
จริง
หรอ
อุ้ย
เนี่ยดีใจไปอีก
ทำไมอ่ะ
ก็ขอบคุณคนชมว่าสวยขอบคุณเออ
คุย สวยขอบคุณค่ะโอเคต้องบอก
ดูแลตัวเอง
ก็
ให้คนอื่นชมมาหนูต้องขอบคุณ
อ๋อแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะดูแลตัวเองก็ช่วงนี้เที่ยว happy กินอิ่มนอนหลับสบายมั้งค่ะใช่กำลังจะพรุ่งนี้เริ่มงานจริงจังแล้วค่ะ
อ๋อหยุดมาทั้งหมดทั้งมวล10 กว่าวัน
เกินด้วยค่ะ2 อาทิตย์กว่า
พร้อมไถนาละ
ๆก็ต้องพร้อมอะค่ะ
แสดงว่าหลังจากนี้คือเราคิวแน่นไม่ว่างเลยใช่ไหม
งานเต็มเต็ม
ก็รับได้อีกค่ะทักเข้ามาก่อนสำหรับงานที่ไม่ใช้เวลายาวนะ
อะไรอีก อ๋ออีเวนต์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่พอได้
ใช่
อีเวนต์วาเลนไทน์ไปได้แน่นอน
แน่นอนว่างมากค่ะ
นี่
คอน
ตอนนี้ถ้าเกิดจะติดต่องานเฟิร์นสามารถได้ประมาณไหนอะที่แบบคิวพอได้
สามารถติดต่อที่ผู้จัดการได้เลยค่ะ
เอาผู้จัดการเลยครับ
คิวพอได้เหรอคะ
อืมเพราะตอนนี้ดูเหมือนแบบโปรเจกต์เยอะมากเลย
ถ้าเป็นโปรเจกต์ก็ค่อนข้างยาวค่ะ มีโปรเจกต์สั้นไหมล่ะคะหนูพอได้อยู่จริงๆค่ะลองหา
พอเวลามี
ละครคุณธรรม
ละครคุณธรรมได้ค่ะแนวตั้งพอได้อยู่ด้วยค่ะ
ตั้งเดี๋ยวตั้งเออเอาไป
ค่ะอ่ะก็เดี๋ยวจะได้ดูซีรีส์
สัมภาษณ์ไปหวีผมไปด้วยก็ได้เนาะ
ไม่มีใครเห็นเรา
ก็อย่าไปแซวพี่แจ๊คสิ
อ๋อ โอเค
ปีนี้จะได้ดูอะไรบ้างอัปเดตหน่อยผลงานนะ
เออ เออ
ปีนี้ หนูคิดว่าภาพยนตร์น่าจะมีประมาณกลางปี
20 อ๋อกี่เรื่องคะ
หรือว่า
เรื่องเดียวค่ะ
อ๋อ
ที่เขาให้พูดได้คร่าวๆค่ะ
หนึ่งเรื่อง
อย่างอันอื่นยังไม่ชัวร์เลยค่ะ
อ๋อแต่ก็มีอยู่ผลงานเพียบ
ละครซีรีส์พรีเซนเตอร์
เรื่องอะไรเอ่ยที่พูดได้
ยังพูดชื่ออะไรไม่ได้เลยค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะแต่หนูคิดว่าเนี่ยแหละเดี๋ยวพ้นช่วงนี้ไปเขาน่าจะเตรียมปล่อยแล้วหนูก็น่าจะพูดได้แล้วค่ะ
ไม่ได้ด้วย ปีนี้เจอเฟิร์นแบบ
เต็มเต็มเนาะ
ฉ่ำๆเลย
ฉ่ำๆเต็มเงียบ
หวังว่าค่ะ
ร่ำรวยร่ำรวย
สวยกันเรื่อย
รวยรวย
สาธุค่ะ
สวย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 
อุ้ยสาธุ
โอเค
ๆเลิศ
ขอบคุณค่
สาธ
กราบขอบพระ
ุ
ะ
คุณค่
ขอบคุณค
ขอบพระคุณ
ะ
อินเสิ
่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะอินเสิร์ต
ร์ตด้วยนะ
ท่านประธาน
ค่ะ
จ๋า
ใหญ่ยืนให้ยืนยืนนี้ไหม